หนึ่งลบสองบวกสามลบสี่บวกห้า ลบกับบวกสลับกันไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงบวกห้าร้อยสิบสามมีค่าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเฉลยการคำนวณชุดนี้กันนะครับก่อนอื่นเลยคุณครูอยากให้เราช่วยกันหาก่อนว่าหนึ่ง สอง สามยังไม่ต้องสนใจเครื่องหมายนะครับสี่ ห้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงห้าร้อยสิบสามเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวเลขครับ ก็ชัดเจนนะมีห้าร้อยสิบสามตัวเลขถูกไหมครับมีห้าร้อยสิบสามตัวเลขพอมันไล่ไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงห้าร้อยสิบสามก็จะมีห้าร้อยสิบสามตัวเลขนะครับคุณครูจะตัด ฟึบนะครับเก็บห้าร้อยสิบสามไว้ซึ่งมีค่าเป็นบวกนะครับมีค่าเป็นบวกนะเก็บไว้ก่อนนะครับจะคิดถึงแค่ห้าร้อยสิบสองนะครับคิดถึงแค่ห้าร้อยสิบสองอ่ะเราเอามาเขียนหน่อยซิหน้าตาเป็นยังไงจะเป็นหนึ่งลบสองนะครับแล้วก็บวกอะไรครับสามลบสี่ แล้วก็บวกห้าก็ต้องเป็นลบหกถูกไหม แล้วก็บวกแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งคู่สุดท้ายอะครับมันจะต้องเป็นห้าร้อยสิบเอ็ดลบห้าร้อยสิบสอง จริงไหมครับห้าร้อยสิบเอ็ดลบห้าร้อยสิบสองและมันถึงจะเป็นตัวสุดท้ายก็คือบวกห้าร้อยสิบสามเนี่ย บวกห้าร้อยสิบสามเนี่ยตัวสุดท้ายถูกไหม เพราะฉะนั้นแต่เราจะคิดถึงแค่ห้าร้อยสิบสองนะครับเดี๋ยวเราจะเอาบวกห้าร้อยสิบสามเนี่ยมาคิดทีหลังนะครับโอเคก้อนนี้ ได้เท่าไหร่นะครับก้อนนี้ได้เท่าไหร่ ค่อยๆดูตามครูนะครับเราจะใส่วงเล็บ แบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงคู่สุดท้าย แต่ละคู่ได้เท่าไหร่ครับหนึ่งลบสองได้ลบหนึ่งนะครับบวกสามลบสี่ก็ได้ลบหนึ่งอ่ะบางคนที่เอ้ย อ่ายังไม่เข้าใจเรื่องของติดลบนะครับหนึ่งลบสองเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวครูขยายความนิดนึงนะครับหนึ่งลบสองเนี่ยเหมือนเรามีเงินหนึ่งบาท แต่เราเอาไปซื้อของสองบาทลบสองก็คือเหมือนเอาไปซื้อของสองบาท มีเงินหนึ่งบาทเอาไปซื้อของสองบาทก็เลยติดหนี้หนึ่ง เนี่ยก็เลยได้ลบหนึ่งนะครับก้อนนี้ก็เหมือนกันครับมีเงินสามบาทแต่เอาไปซื้อของสี่บาทสามลบสี่ก็คือมีเงินสามบาทเอาไปซื้อของสี่บาทก็เลยติดหนี้หนึ่งบาทนะครับซึ่งมันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าตัวน้อยลบตัวมากตัวน้อยลบตัวมากตัวน้อยลบตัวมากที่ห่างกันแค่หนึ่งไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น ลบหนึ่งทุกคู่เลยอันนี้ห้าลบหกก็ได้ลบหนึ่ง คู่สุดท้ายห้าร้อยสิบเอ็ดลบห้าร้อยสิบสองก็ได้ลบหนึ่งครับ ก็ได้ ลบหนึ่งนะครับ ก็ได้ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนสังเกตครับ เราจะได้ลบหนึ่งเนี่ยบวกกันไปเรื่อยๆครับ คราวนี้คำถามคือ ตั้งแต่เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จนกระทั่งถึงห้าร้อยสิบสองเนี่ย มันคือมีห้าร้อยสิบสองตัวเลขถูกไหมครับ เมื่อเราจับคู่ จับคู่ จับคู่ จับคู่แบบนี้ครับ ที่เราจะหาคำตอบเป็นลบหนึ่งเมื่อกี้ เราจับคู่เขาเนี่ย ใส่วงเล็บแบบนี้ มันได้กี่คู่ครับ ก็คือครึ่งของห้าร้อยสิบสองถูกไหม เพราะมีห้าร้อยสิบสองตัวเนาะ ครึ่งหนึ่ง เอาห้าร้อยสิบสอง นะครับ ห้าร้อยสิบสอง หารสองดูสิ ก็คือจับคู่กันจะได้ เนี่ย มันจับคู่กันใช่ไหมครับ จับคู่กัน เพราะฉะนั้นหารสองเนาะ ว่าได้กี่คู่นะครับ ก็สอง สองได้สี่ ลบกันเหลือหนึ่ง ชักหนึ่งลงมา สองคูณห้า เป็นสิบ ลบกันเหลือหนึ่ง ชักสองลงมา สองคูณหก สิบสอง ลบกันเหลือศูนย์ เพราะฉะนั้นได้สองร้อยห้าสิบหกคู่นะครับ สองร้อยห้าสิบหก คู่ เราก็จะได้การคำนวณก็คือ มันจะเกิดลบหนึ่งแบบนี้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก ตัวเลขที่บวกกันอยู่ มันก็เหมือนกับอะไรครับ เหมือนกับ เหมือนกับเอาลบหนึ่งคูณด้วยสองร้อยห้าสิบหกถูกไหมครับ อ่า ตรงนี้ถ้าเกิดใครงงนะครับ สมมุติคุณครูขอยกตัวอย่างเป็นเลขอื่นนะ ถ้า อ่า อ่า เป็นเลขหนึ่งก็ได้ แต่ไม่ใช่ลบ สมมติจะได้มองง่ายเนาะ ถ้าครูบอกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง สี่ตัวอย่างเงี้ยครับ ได้อะไรครับ ได้สี่เห็นชัดเจนฮะ แต่ความหมายอันหนึ่งก็คือเหมือนกับเราเอาหนึ่งไปคูณอะไรครับ มีสี่ตัว ก็หนึ่งคูณสี่ ก็เลยได้สี่ ในทำนองเดียวกัน ลบหนึ่งตรงนี้ครับ มันกำลังบวกกันอยู่เห็นไหม บวกกันอยู่ ลบหนึ่งบวก ลบหนึ่งบวก ลบหนึ่งอย่างเงี้ย บวกกันอยู่ กี่ตัวครับ มีสองร้อยห้าสิบหกตัว มันก็เหมือนเอาสองร้อยห้าสิบหกคูณด้วยลบหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเค ทันนะครับ ทันนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น โอ้ สองร้อย ห้าสิบหก คูณกับลบหนึ่งนะครับ ได้เท่าไหร่ล่ะ ก็สองร้อยห้าสิบหกคูณหนึ่งได้สองร้อยห้าสิบหก แล้วลบคูณบวกได้ลบนะครับ ได้ลบสองร้อยห้าสิบหก เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ครับ แต่ครูจะไฮไลท์เป็นสีชมพูนะ ก้อนนี้นะครับ ก่อนที่เราจะถึงห้าร้อยสิบสามเนี่ย ถ้าเกิดเราใส่เครื่องหมาย มันจะเป็นเครื่องหมายนี้ใช่ไหม ลบบวก ลบบวก ลบ แล้วไปเรื่อยๆ จนกระทั่งบวกห้าร้อยสิบสามถูกไหม ก้อนเนี้ย ไอ้สีชมพูทั้งก้อนเนี่ย มันคือลบสองร้อยห้าสิบหกครับ อ่ะ เอามาเขียนใหม่ชัดๆนะครับ เราจะได้มาเป็นก้อนนี้นะ เอามาเขียนใหม่ชัดๆ เราจะได้เป็นลบสองร้อยห้าสิบหก และด้านท้ายจะเป็นบวกห้าร้อยสิบสาม ก็บวกห้าร้อยสิบสาม ได้เท่าไหร่คือคำตอบทันที เพราะเหมือนเราคิดก้อนนี้ทั้งก้อนมาหมดแล้ว เหลือแค่บวกห้าร้อยสิบสามเข้าไป เพราะฉะนั้นถ้าทดเลขนะครับ ก็เหมือนกับ ติดหนี้อยู่สองร้อยห้าสิบหก เอาเงินไปใช้เขาห้าร้อยสิบสาม เราจะเหลือเงินเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ก็คือเอาห้าร้อยสิบสามลบ สองร้อยห้าสิบหก เนาะ ก็จะได้อะไรครับ หกและเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อันนี้ได้เจ็ดนะ อันนี้ถูกยืมเหลือศูนย์เป็นสิบนะครับ อันนี้ได้ถูกยืมเหลือสี่ สิบลบห้าเหลือห้า สี่ลบสองเหลือสอง ได้เป็นสองร้อย ห้าสิบเจ็ดนะครับ ได้เป็นสองร้อยห้าสิบเจ็ด เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น การคำนวณบรรทัดนี้นะครับ ก็คือ อ่า หนึ่งลบสองบวกสามลบสี่บวกห้าไปเรื่อยๆจนถึงบวกห้าร้อยสิบสามเนี่ยได้สองร้อยห้าสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ ตามวิธีการ โอ้โห ตามวิธีการ เมื่อกี้เลยนะครับ ตามวิธีการเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือครูมีการจับคู่เนาะ พูดง่ายๆก็คือเราจับคู่นะครับ จับคู่แต่ละคู่นะครับ เพื่อให้ดูว่ามีกี่คู่ เสร็จปุ๊บ แต่ละคู่เนี่ยได้ผลลบ อ่า เขาเรียกว่าได้การคำนวณเป็นลบหนึ่งหมดเนาะ ซึ่งมันมีห้าร้อยสิบสองตัวเลข ก็ได้สองร้อยห้าสิบหกคู่ ทุกคู่ คำนวณแล้วได้ลบหนึ่งหมดเลย ก็เอาลบหนึ่งคูณสองร้อยห้าสิบหก ได้เป็นลบสองร้อยห้าสิบหก และตัวสุดท้ายเราคือบวกห้าร้อยสิบสาม ก็เอาไปบวก ก็ได้เป็นคำตอบ แค่นี้เองนะครับ โอเค ก็น่าจะได้ไอเดียในการคิดนะครับ สำหรับโจทย์ที่มีลักษณะการคำนวณแบบ สลับลบบวกลบบวกไปแบบนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวพบกันในคลิปถัดไปครับ